สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาเปลี่ยนหน้าคาร์ดนะคะของมิตซูสตาด้าค่ะ ตัวนี้คือหน้าคาร์ดคอมแอร์นะคะ นี่ค่ะ เราจะเปลี่ยนชุดเก่าออกนะคะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะใส่หน้าคาร์ดชุดใหม่นะคะ
แล้วมันก็จะเป็นน็อต3ตัว
เราก็จะขันน็อต3ตัวข้างในนะคะ นี่ค่ะ ออกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดใหม่เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าคาร์ดคอมแอร์ชุดใหม่นะคะ ช่างทองได้ใส่เข้าไปในตัวคอมแอร์แล้วค่ะ นี่คือชุดเก่านะคะ และนี่คือชุดใหม่ก็จะมี3ชิ้น เหมือนกันเลย ก็ติดตั้งเข้าไปแล้วค่ะ ขันน็อต3ตัว ส่วนวิธีถอดวิธีใส่คอมแอร์ก็จะมีในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งหารับชมได้ในช่องเมียช่างค่ะ มีของรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ
ห้ามทาน้ำมันนะครับเช็ดให้แห้งนะ
ช่างทองแนะนำนะคะ หน้าคาร์ดตัวใหม่ ห้ามทาน้ำมัน ทาจาระบี ทาอะไรทั้งนั้น ที่สำคัญเช็ดให้แห้งเลยนะคะ
เช็ดให้แห้งนะครับ
เหมือนการทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ แล้วใส่หน้าคาร์ดกดลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากประสบการณ์ของช่างแอร์นะคะ เนาะ
ไม้
ค่ะ กดลงให้ได้ระดับแล้วตีลง โดยใช้ไม้รองก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่างทองใส่แหวนล็อกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าช่างทองจะหมุนไปทางด้านไหนนะคะ หมุนได้ทางเดียวนะคะ สำหรับหน้าคาร์ดนะ
คอมรุ่นนี้หมุนได้สองทางครับ
ถ้าเป็นคอมรุ่นนี้หมุนได้2ทางค่ะ ต้องทำความเข้าใจกับคอมด้วยนะคะ
เป็นโรตารี่หมุนได้ทางเดียว
ถ้าเป็นโรตารี่จะหมุนได้ทางเดียวนะคะ
สังเกตลูกศร
จะมีลูกศรบอกล่ะค่ะเนาะ ให้สังเกตลูกศรนะคะ
น็อตก่อนน็อต จะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับ
มีแหวน1ตัวนะคะ ช่างทองได้ใส่ลงไปแล้วนะคะ
แล้วก็น็อตใส่
แล้วเราก็เอาน็อตใส่นะคะ ซึ่งก็ตอนใส่ก็ต้องประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแหวนจะหลุดนะคะ เดี๋ยวแหวนจะหลุดออกมา แล้วก็น็อตเราก็แหย่ลงไปจากด้านล่าง ของฝ่ามือเมื่อกี้นะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย
เมษายนที่ออสคลีวัดแอนด์สาขาเยสบางพลีตั้งอยู่ที่เยสบางพลีปากทางเข้าล่างและถนนเมืองใหม่บางพลี1 ติดกับคาแคร์สะอาดสะดวกสบาย
ก็หมุนดูนะครับว่ามัน สีไหมนะ
ซักเร็วฆ่าเชื้อโรคขจัดปัญหาไรฝุ่น สาเหตุของโรคภูมิแพ้
เป็นบล็อกลม
ช่างทองบอกว่าให้หมุนดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะยิงบล็อกลมนะคะ ว่ามันติดอะไรไหม มันจะต้องหมุนได้จิ้วเลยนะคะ
นะครับใช้ได้
นี่ค่ะ เห็นไหม ค่ะ
ถ้าเป็นบล็อกลมเบอร์ 10เวลาขันก็ไม่ต้องไปจับไว้ให้มันแน่นนะครับถ้ายังไงก็ให้มันฝืนมือไปลักษณะนี้นะถ้าแน่นเดี๋ยวน็อตขาด
ถ้าเป็นบล็อกล
ถ้าเป็นบล็อกลมนะ
มเบอร์ 10 จับแล้วให้มันหมุนได้นะคะ ให้หน้าคลัตช์มันหมุนตามแรงของบล็อก
ได้ ถ้าเวลาเรายิงก็ให้มันหมุนได้อย่างนี้นะ
ค่ะ นี่คือเคล็ดลับ
ไม่ต้องให้มันหยุดนะถ้าหยุดเดี๋ยวน็อตขาดนะครับ
อย่าให้มันตึงจน หน้าคลัตช์มันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องฝืนนะคะ คือไปตามแรงของบล็อกได้เลย เพราะไม่งั้นน่ะน็อตจะขาดขาได้เลยนะคะเนาะเทคนิคนี้ช่างทองก็นำมาฝาก FC ช่องเมียช่างเลยนะคะ เนาะ การทำงานที่จริงใจก็ต้องช่างทองเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
เดี๋ยว จะมาเช็คน้ำมันด้วยนะครับเห็นไหม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างด้วยนะคะ ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็ค นะเดี๋ยวกันค่ะ เช็คน้ำมันคอมนะคะ
น้ำมันไม่มีนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันคอมเข้าไปนะ
เห็นไหมคะน้ำมันไม่